รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ผมก็อยากจะนำเรียน ท่านผู้อภิปรายตลอดจนพี่น้องผู้ชมทางบ้าน ให้กรุณาทราบ ในเรื่องของสถานการณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นในประเทศชาติของเราในช่วง ประมาณ 7-8 ปีที่ผ่านมานี้ ซึ่ง ก็เป็นที่ทราบกันดีครับว่ามีความขัดแย้งในสังคมไทยนี่ค่อนข้าง มากมาย รุนแรง ต้องใช้คำว่ารุนแรงเพราะมีการเสียชีวิตมีการบาดเจ็บเป็นจำนวนมากแต่ก่อนที่จะถึงตรงนั้นก่อนที่จะไปตรงนั้นก็ผมขอตอบคำประเด็นคำอภิปรายของ ท่านสาธิตปิตุเตชะนะครับขออภัยที่เอ่ยนามท่านนะครับในประเด็นที่ท่านได้พูดท้ายๆเนี่ยเพราะผมเห็นว่าเป็นประเด็นสำคัญ นะครับเรื่องดาตอร์ปิโด เขาไม่ได้รับการประกันตัวนะครับเขายังถูกควบคุมอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลาง ในกทม. แล้วก็ขอกราบเรียนท่านประธานผ่านไปทางท่านอภิปรายอีกเช่นกันว่า ผู้ที่ถูกกล่าวหาในคดี 112 คือคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนั้นนะครับ ทางกระทรวงยุติธรรมเราไม่ได้ดำเนินการในเรื่องการประกันตัวแม้แต่รายเดียวครับ แล้วก็ยังถูกควบคุมตัวอยู่ในขณะนี้นะครับ ครับผมอยากจะกราบเรียน ที่มาที่ไปนะครับที่ผมได้นำเรียนเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยว่า ความขัดแย้งในสังคมไทยของเรานั้น เกิดมานับร่วม10 ปี นะครับท่านผู้นำฝ่ายค้านซึ่งจะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีท่านก็คงทราบดีและท่านเองก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้ตลอดมาผมทราบดีนะครับจนกระทั่งในปีพ.ศ. 2553 ขณะนั้นท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านได้ ค้นหาแนวทางในการที่จะคลี่คลายปัญหาความขัดแย้งในสังคมไทย ท่านได้ตั้งคณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อการปรองดองแห่งชาติซึ่งเรียกว่าคอป.ขึ้นมาซึ่งท่านสาธิตปิตุเตชะท่านก็ได้พูดถึงในประเด็นนี้เช่นเดียวกันว่าคอป.เขาได้มีข้อสรุปไว้ ว่าควรจะดำเนินการอย่างไร เพื่อให้สังคมไทยเพื่อให้ประเทศไทยเรามีความสงบ ร่มเย็น เป็นปกติสุขได้เขาได้มีทั้งหมด7ข้อครับไม่ใช่6ข้อครับมี7ข้ออยู่ในมือผมนี่ครับท่านครับ พระท่านนายกรัฐมนตรีในช่วงนั้นนะครับคือท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ท่านได้ตั้งคณะกรรมการคอป.ขึ้นมาเมื่อวันที่8มิถุนายน 2553 นะครับ ตั้งขึ้นมาก็เพื่อที่จะศึกษาเหตุการณ์ความขัดแย้ง เมื่อเดือนเมษาพฤษภาคม 2553 และเสนอแนะแนวทางปรองดองและการแก้ไขเยียวยา และคป.ก็ได้มีข้อเสนอแนะ ขึ้นมาเมื่อวันที่ 13 เมื่อวันที่ 15 กันยายนขออภัยครับ 2554 นะครับคป.ได้สรุปแล้วก็คป.ชุดนี้ซึ่ง ท่านอภิสิทธิ์นะครับท่านได้ตั้งขึ้นมาซึ่งมีศาสตราจารย์คณิตนครเป็นประธานนั้นนะครับก็ได้ดำเนินการศึกษาทำหน้าที่ตามที่ท่านมอบหมายให้และเสนอผลการศึกษาขึ้นมาเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2554 พร้อมทั้งมีข้อเสนอแนะของคณะกรรมการคป.แนบขึ้นมาด้วยทั้งหมด 7 ประการด้วยกันครับผมคงไม่อ่านทั้งหมดเพราะเกรงว่าจะเสียเวลาแต่ผมขอเฉพาะในสาระสำคัญนะครับท่านประธานที่เคารพครับเพื่อจะได้ทำความเข้าใจกันอย่างชัดเจน ข้อ 3.2 นะครับคป.ได้เสนอแนะว่า ดำเนินการอย่างจริงจังเพื่อให้มีการปล่อยชั่วคราวอันเป็นสิทธิพื้นฐานของผู้ต้องหาและจำเลย เพื่อให้ผู้ต้องหาและจำเลยสามารถต่อสู้คดีเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์และลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับตนเองและครอบครัวอันเกิดจากการถูกจำกัดเสรีภาพอันนี้คือข้อ 3.2 นะครับ ไปอีกข้อหนึ่งในข้อ 3.3 ครับ เนื่องจากผู้ต้องหาและจำเลย ไม่ใช่เป็นผู้ร้ายหรืออาชญากรดังเช่นในคดีอาญาตามปกติ แต่เป็นผู้ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดอันมีมูลเหตุเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในทางการเมืองหากผู้ต้องหาและจำเลยนั้นไม่ได้รับการปล่อยชั่วคราว นะครับผมเน้นคำว่าหากไม่ได้รับการปล่อยชั่วคราวนะครับ รัฐบาลสมควรจัดหาสถานที่ในการควบคุมที่เหมาะสม ที่ไม่ใช่เรือนจำเป็นปกติเรือนจำปกติเป็นสถานที่ควบคุมผู้ต้องหาและจำเลยดังเช่นที่เคยใช้กับนักโทษ ทางการเมืองในอดีตอันนี้คือ 3.3 ข้อ 4 ครับคป.เห็นว่าการชดเชยเยียวยาและฟื้นฟูผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความรุนแรง ทุกฝ่ายเป็นเงื่อนไขสำคัญในการสร้างความปรองดองในชาติ รัฐมีหน้าที่ปกป้องคุ้มครองสิทธิของประชาชนและป้องกันไม่ให้เกิดความรุนแรงซึ่งกระทบต่อสิทธิในชีวิตร่างกายและทรัพย์สินของบุคคล และกระทบกระเทือนต่อสังคมดังนั้น เมื่อเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงโดยที่รัฐไม่สามารถปกป้องได้ รัฐย่อมมีหน้าที่เยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อบุคคลและฟื้นฟูสังคมโดยรัฐบาลต้องดำเนินการในเรื่องเยียวยาอย่างรวดเร็วและจริงจัง ครับอันนี้เป็น ข้อเสนอแนะข้อที่4ของคป.ข้อ 4.2 ครับ ผมเอาย่อๆแล้วกันนะครับเป็นสาระแล้วกันครับรัฐบาลควรเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบทุกฝ่ายอย่างเร่งด่วนและต่อเนื่อง อันนี้เป็นข้อเสนอใน 4.2 4.3 รัฐบาลควรกำหนดกรอบในการเยียวยาให้กว้างขวางสอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงของเหตุการณ์นะครับ ข้อ 4.4 รัฐบาลควรจัดตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจ เพื่อทำหน้าที่ในการให้เยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกฝ่ายอย่างจริงจัง ข้อที่ 5 นอกจากกลุ่มผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความรุนแรงแล้วการเยียวยากลุ่มผู้ที่ถูกดำเนินคดีโดยไม่เป็นธรรมก็เป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญ อีกกลุ่มหนึ่ง ครับ
พอสมควรแล้วมั้งท่าน
ในข้อสุดท้ายครับข้อที่7ครับ ข้อที่7ก็คือว่าคป.ขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายตระหนักว่าปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นได้สั่งสมจนทำให้เกิดความแตกแยกที่ร้าวลึกในสังคมไทย จนเกินกว่าหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง จะแก้ไขได้ ครับอันนี้เป็นข้อเสนอแนะของคป.แต่บังเอิญว่า ข้อเสนอแนะนี้ออกมาหลังจากที่ ท่าน รัฐบาลท่านนายกสิทธิ์ได้พ้นไปแล้วจึงได้มีโอกาสได้ปฏิบัติตาม ข้อเสนอแนะของคป.ตามที่ผมได้กราบเรียนมาแล้วนะครับ ครับ ผมอยากจะกราบเรียนนะครับขั้นต่อมานะครับ วันที่ 23 สิงหาคม 2554 ครับเปลี่ยนรัฐบาลครับท่านนายก รัฐมนตรีท่านใหม่คือท่านนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร เป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภา ก็ได้แถลงนโยบายเป็นนโยบายเร่งด่วนซึ่งจะต้องกระทำภายใน1 ปีเป็นข้อแรกเลยครับว่า จะต้องมี
ท่านรัฐมนตรีครับผมว่าพอสมควรแล้วท่านชี้แจงได้ พอสมควรแล้วครับที่ท่านเสียหายเชิญนะครับพอแล้วครับ เชิญท่านสาธิตดีกว่า
ผมขออนุญาตมีประเด็นถ้างั้นผมขอรวบรัดเข้าสู่ประเด็นนี้นะครับตามที่ท่านได้สาธิตปิตุทิชาได้พูดถึงประเด็นว่าการ ในการประกันตัวผู้ต้องหานั้นควรจะเป็น หน้าที่ของกรมสิทธิ นะครับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของกระทรวงยุติธรรมเป็นผู้ดำเนินการ ครับท่านอาจจะเข้าใจขาดคลาดเคลื่อนครับอันนี้เป็นหน้าที่ของกรมสิทธิและเสรีภาพดำเนินการอยู่แล้วครับแล้วเงินที่ของบกลางมาจากรัฐบาลนั้นจำนวน2ครั้งคือครั้งแรก35ล้านอีกครั้งที่2 67ล้านมาตั้งไว้ที่กรมคุ้มครองสิทธินั้นขณะนี้เงินนั้นก็ได้ใช้อยู่ขอเรียนว่าเป็นการดำเนินการโดยกรมคุ้มครองสิทธิด้วยดับเป็นงบประมาณทั้งหมด111ล้านก็ได้ดำเนินการประกันตัวนะครับเรื่อยมาอย่างกับผมที่เรียนให้ทราบไปแล้วว่าทำไมจะต้องประกันตัวคนที่มีข้อหารุนแรงสำคัญสำคัญเช่นเผาศาลกลางท่านก็ได้ทราบแล้วอย่างที่ผมได้นำเรียนว่าเป็นข้อเสนอแนะของคป.ถ้าท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ผมเข้าใจว่าท่านก็ต้องเดินตามมติคป.เพราะท่านเป็นคนตั้งมาเองหรือท่านจะไม่ดำเนินการครับอันนี้
ท่านรัฐมนตรีครับผมว่าพอแล้วครับพอสมควรแล้วครับเชิญท่านสาธิตท่านสาธิต